สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านที่ช่วงนี้สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะท่านหนึ่งท่านส่งวันเดือนปีเกิดมา1 ธันวาคม 2508เกิดวันที่1 ธันวาคม 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยสำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามาท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคารนะจ๊ะบางธนาคาร ค่ะถ้าเจ้าตัวเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จนะจ๊ะเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะไม่ทราบว่าบัญชีตัวเองโดนปิดถึงคราวเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ1 ธันวาคม 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2568 เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวนะจ๊ะเพราะว่าท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาท่านเกิดวันที่1เกิดวันที่1 ธันวาคม 2508 เพราะฉะนั้นกรณีที่เกิดในวันที่1ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ก็คือจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ1 ธันวาคม 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2568 เพราะว่าเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 เป็นต้นไป ณ เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่ 1 นะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมา ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมาค่ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ